วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรเอสเปรสโซ่เย็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จากเนสกาแฟกันค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่แบบไทยๆเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ สูตรตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ สูตรที่ร้านจะเข้มนิดๆ หวานพอดีค่ะ จะได้ความหวานมันจากนมข้นหวานและนมข้นจืดเท่านั้น ไม่มีครีมเทียมนะคะ ต้องใช้น้ำร้อนจัดคนกาแฟให้ละลายดีก่อน ก่อนที่เราจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นค่ะ ไม่งั้นอาจจะทำให้กาแฟเราเปรี้ยวได้นะคะ และอีกอย่างถ้าเป็นเอสเปรสโซ่ที่ร้านจะใช้ช้อนชงแบบนี้ค่ะ จะไม่ใช้เครื่องตีไฟฟ้าค่ะ เพราะการใช้เครื่องตีจะทำให้กาแฟเราขึ้นฟองเยอะและรสชาติละมุนขึ้นค่ะ จะทำให้ความเข้มที่เราต้องการ soft ลงได้ค่ะ ทริคอีกอย่างหนึ่งสังเกตไหมคะ ว่าที่ร้านจะเทกาแฟที่ชงเสร็จแล้วใส่แก้วก่อนใส่น้ำแข็ง จะไม่ใส่น้ำแข็งก่อนแล้วเทกาแฟไหลผ่าน เพราะอะไรสังเกตไหมคะ เห็นไหมว่ากาแฟตรงก้นแก้วสีจะเข้มๆกว่า ทำแบบนี้ทำให้น้ำชงเราไม่ค่อยจืดค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราจะดูดน้ำจากหลอด เราจะดูดจากล่างขึ้นบนใช่ไหมคะ แล้วคำแรกจะเป็นน้ำที่อยู่ล่างๆอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเข้มข้นดี อันนี้จากที่เคยลองมานะคะ รสชาติต่างกันอยู่นะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถลองทำดูได้นะคะ เป็นสูตรจริงที่ร้านใช้จริงๆค่ะ หรือใครอยากได้สูตรไหนเพิ่มเติมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ